ต่อมาการสร้างเส้นขนาน ถ้าเราจะสร้างมันได้ เราต้องรู้จักก่อนว่าเส้นขนานคืออะไร เส้นขนานคือเส้นที่มีระยะห่างเป็นไง เท่ากันไปตลอดถูกป่ะ เป็นคู่คู่หนึ่งเส้นคู่ขนานเนี่ย จะมีระยะห่างตรงเนี้ย ตลอดทั้งเส้นอะเท่ากันตลอดเลย เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีวันบรรจบกัน คือหมายความว่าถ้าสมมติระยะห่างมันไม่เท่ากันประมาณเนี้ย มันไม่เท่าถูกปะ มันดูเหมือนเท่าแต่มันไม่เท่า แล้วก็สักวันหนึ่งมันอาจจะแบบไปตัดกันในที่ไกลๆมาก นึกออกไหม แต่อย่างนี้จะไม่มีวันตัดกันแน่นอน เพราะฉะนั้น เส้นขนานมีระยะห่าง ระหว่างสองเส้น เป็นไง เท่ากันเสมอ ตลอดเลยนะ โดยที่ นอกจากเรื่องระยะห่างแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องมุมอีก ถ้าสมมติเราสร้างเส้นมา เส้นสีน้ำเงินเรียกว่า เส้นตัด ก็จะมีมุมที่สามารถเราสามารถเรียนรู้ได้ คือมุม ที่เท่ากันที่เรารู้จักคือมุมแย้ง มุมส้มๆเรียก มุมแย้ง มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน มุมแย้งคือมุมภายในเส้นตัด อันนี้คือเส้น ภายภายในคู่ขนาน อันนี้คือคู่ขนานถูกปะอันนี้คืออยู่ภายใน เห็นป่ะสีส้มอยู่ภายใน แล้วก็อยู่ตรงข้ามกันของเส้นตัด นี่ไง อันนี้คือเส้นตัดแล้วมันก็อยู่ตรงข้ามกัน มันจะเรียกว่ามุมแย้ง ซึ่งมีขนาดเท่ากัน โอเคปะทีนี้เวลาเราสร้างเส้นขนานอะเราสร้างได้จากสองแบบเลย คือ สร้างจากการที่มันมีเส้นเอ่อขนาดระยะห่างเท่ากันได้แบบหนึ่งแหละ หรือวัดมุมแย้ง ให้เท่ากัน โอเคไหมเพราะนั้นเรามีสองวิธีนะ รู้จักมันแล้วเราก็จะหาวิธีสร้างมันได้ โอเคไหมวิธีที่หนึ่ง ระยะห่าง โจทย์ก็จะให้มาให้ ให้เส้นตรงเส้นหนึ่งมาให้ แล้วให้เราสร้างเส้นคู่ขนานออกมาให้ได้ ถ้าสมมุติ กางออกมาเลย พี่ต้องการให้มันมีระยะห่าง สามเซนติเมตร กางวงเวียนสามเซนติเมตร โอเคปะ สร้างจุดหนึ่งขึ้นมากำหนดจุดไหนก็ได้ สองจุดเลย สร้างขึ้นมา ซึ่งจุด A กับจุด B ก็ได้ แล้วก็ กางวงเวียน รัศมีนี้ขึ้นมา ที่สองจุดเลย ที่สองวงเวียนนี้เป็นไงนะ รัศมีมันเป็นเท่าไหร่นะ สามเซนตามที่ต้องการถูกปะ หลังจากที่ได้อันนี้ คือ ในการที่เราจะวัดระยะห่างอะเวลาวัดมันต้องวัดแบบที่มันตั้งฉากถูกปะ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมาด้วย แล้วจึงวัดขนาดของความยาวถูกไหมโอเค ความยาวเราใส่มาแล้ว เรามาสร้างเส้นตั้งฉากกัน สร้างเส้นตั้งฉากจาก A และ B นี่นะ สร้างเส้นตั้งฉากทำไง พี่ต่อไปนิดนึงเนาะ เราจะได้เจอจุดตัดตรงนี้ เส้นตั้งฉากแล้วก็วัดแบ่งครึ่งมุมไงใช้หลักการแบ่งครึ่งมุมของเส้นตรง ปาดวงเวียนให้มีขนาดเท่ากันที่จุดตัดสองอัน เจอจุดตัดจุดใหม่ถูกไหม ตรงนี้เลย เราลากเส้นตั้งฉาก ตรงนี้ตั้งฉากและถ้าตัดกับตรงนี้ที่วงกลมนี้คือมีรัศมีเท่าไหร่สามเซนเราจะได้ยังว่าระยะห่างเป็นเท่าไหร่ ได้แล้วระยะห่างสามเซนเพราะฉะนั้นจุดตัดจุดนี้จุดหนึ่งแล้วนะเราต้องหาอีกจุดหนึ่งเนาะถึงจะลากเป็นเส้นคู่ขนานได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นใช้หลักการเดิม แบ่งครึ่งของมุมเส้นตรงจะได้เส้นตั้งฉากหรือมุมเก้าสิบองศาถูกปะ ได้จุดตัดตรงนี้แล้ว แล้วก็ลากเส้นเลย ขึ้นมา เป็นไงตรงนี้ตั้งฉากแล้วตั้งฉากแล้วถ้าตัดกับตรงรัศมีนี้ก็ต้องมี ระยะตรงนี้สามเซนเหมือนกันได้ยังได้เส้นขนานอีกอันนึงที่เราต้องการยัง ก็ลากนี่เลย เส้นขนาน โอเคนะอันนี้เราต้องใช้อะไร ใช้ทั้ง ระยะที่เรารู้ถูกปะระยะที่เราต้องการก็คือสามเซนติเมตรแล้วก็ต้องหาเส้นตั้งฉากให้ได้ก่อนก็คือเป็นความรู้จากอันก่อนหน้านี้ที่พี่สอนมาแล้วก็วัดไปว่าเส้นตั้งฉากที่ยาวสามเซนนี่เป็นเท่าไหร่โอเคไหมก็ใช้วงเวียนปาดไปเลย แล้วก็ สร้างสองจุดขึ้นมาถึงจะลากเส้นตรงได้ได้และเส้นคู่ขนานในแบบวิธีแรก ต่อมาวิธีที่สองคือมุมแย้งใช่ไหม เขาก็ มีให้มาเส้นหนึ่งเหมือนเดิม เรากำหนดจุด P ขึ้นมาเลยจุดอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นจุด P เสร็จปุ๊บเราจะสร้างเส้นขนานจากอันนี้ได้ยังไง ถ้าเราลากอันนี้คือ ประมาณว่าหาเส้นตัดขึ้นมาเลยหา เส้นตัดขึ้นมามั่วๆเองได้เลยโอเคปะเราแค่ต้องการวัดมุมแย้งมันเฉยๆแล้วเดี๋ยวได้มุมแย้งก็ต้องไปแย้งเท่ากับอีกอันหนึ่งเราก็จะรู้ว่า เส้นขนานอีกเส้นหนึ่งจะเป็นอะไรโอเคปะ ถ้า เราประมาณใช่ไหมประมาณก็จะได้เส้นขนานน่าจะประมาณนี้ถูกไหมเราต้องออกมาได้ประมาณนี้แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เท่าไหร่มันจะเอียงเท่าไหร่ถูกปะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูมุมแย้งของเรามุมแย้งคือมุมที่อยู่ภายใน เส้นคู่ขนานและอยู่ตรงข้ามกันของเส้นตัดหมายความว่าสองอันนี้ต้องมุมเท่ากันถูกปะ งั้นเราเรียนมาแล้ววิธีการวัดมุมที่มีขนาดเท่ากันก็คือการสร้างมุมที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยทำยังไง ก็ทำไงก่อน ปาดวงกลมจากจุดยอดมุมก่อนถูกปะ เอาใหญ่ๆหน่อย นี่ เจอจุดตัดสองจุด แล้วก็ ไปปาดกับตรงนี้เหมือนกัน โอเคปะ จากจุดตรงนี้เป็นจุดยอดมุมของมุมแย้งอีกอย่างหนึ่งเนาะจากการที่เราล่างขึ้นมา เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็วัดเลยจากจุดตัดสองอัน แล้วก็วัดให้มีขนาดเท่ากันใช่ไหมแล้วก็วัดแบบนี้เป็นไงได้จุดตัดยัง ได้จุดตัดเพิ่มแล้ว คือตรงนี้นั่นเองถูกปะ มีจุดตัดสองจุด เราสามารถสร้างเส้นขนานได้ยังเนี่ย ได้แล้วโดยใช้เงื่อนไขของอะไร มุมแย้ง ซึ่งมุมแย้งคือมุมที่เท่ากันเราเลยใช้ทักษะของการสร้างมุมที่กำสร้างมุมที่มีขนาดเท่ากันจากมุมที่กำหนดให้ก็คือเรารู้มุมนี้แล้วเรากำหนดขึ้นมาเลยจากเส้นเส้น ตัดที่เราสร้างขึ้นมาเองเนาะแล้วก็วัดมุมตรงนี้ที่เป็นมุมที่จะแย้งกับมุมตรงนี้ให้เท่ากันให้ได้วัดได้ปุ๊บเกิดจุดอีกจุดหนึ่ง มีสองจุดก็ลากเส้นขนานขึ้นมาอีกอันนึงได้เลยโอเคเปล่า ใครที่ยังไม่มั่นใจลองย้อนมาฟังอีกรอบเนาะตรงนี้เราจะไม่ได้เน้นมากเนาะให้เข้าใจวิธีการสร้างคร่าวๆโอเคแล้ว เพราะฉะนั้นบทนี้ก็จะไม่มี pre-test post-test เหมือนบทหนึ่ง สอง สามแล้วเนาะบทนี้ชิวๆเนาะโอเคนะคะ
ถ้าน้องไม่ดูแล้วก็แชร์คลิปถัดไปให้กับเพื่อนๆ พี่จะอดกินนะ เนี่ย